เห็นไหมคะครูมิยาโกะทำอะไรก่อนคะ
ล้างมือ
ค่ะครู ครูมิยาโกะไปล้างมือข้างนอกมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามือเราแห้งๆเรามาจับข้าวเนี่ยข้าวจะเป็นยังไงคะ
เปิด
เลอะมือเราใช่ไหมคะเราก็จะปั้นไม่ได้พอปั้นเสร็จมันก็เหนียวติดเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องทำมือให้เปียกก่อน
คนนี้มันอยู่กัน
จะเห็นไหมคะคุณมิยาโกะไม่ได้เช็ดให้แห้งนะ
ตั้งไง
ต่อไปคุณมิยาโกะทำอะไรต่อคะอันนี้คืออะไรรู้ไหม เค็มๆอ่ะ
เกลือ
เกลืออ่านะคะเอามือเอาเกลือนะคะแล้วก็ป้ายที่มือนะคะเพื่อให้การปั้นข้าวปั้นเนี่ยมันไม่จืดไงคะถ้าเรากินข้าวจืดๆอร่อยไหม
มือเขียนแน่เลย ไม่
ไม่อร่อยต้องให้มันมีรสเค็มๆปลาแรมปลาแรมใช่ไหมคะเอาหลังจากนั้นก็ตักข้าวใส่มือเห็นไหมคะอ่าล่ะถ้ามือเราเล็กเราก็ปั้นก้อนเล็กๆนะคะเห็นไหมเมียโกะทำอะไรที่ทำอะไรคะ
อร่อย ก่อน
กดเสร็จแล้วกดให้เป็นรูใช่ไหมคะเพื่อที่จะใส่
ใส่ไส้
ใส่ไส้ไส้อันนี้ก็คือทูน่านะคะโอ้โหแต่งั้นจะอร่อยมากเลยนะคะเสร็จแล้วก็
เห็นไหมคะคุณทำมืออย่างนี้ไว้ทำมือ
ทำมือนะคะเห็นไหมคะแล้วก็
อ่า
ห่อไว้ค่ะห่อไว้
ปั้นปั้นปั้นแล้วก็ห่อนะคะ
จะปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้
ทีนี้ ห่อทำไมต้องกดให้มันแน่นคะทำไมต้องกดให้มันแน่นคะ
เพราะว่ามันมันจะม้วน
ให้มันติดกัน มันจะม้วน
มันจะกลม
เออเราไม่ม้วนอันนี้เราไม่ม้วน
ติดกันมันจะแตกไหมลูก
แต่
เออไส้มันจะหลุดออกมา
มันให้มันเป็นกลมๆถ้าเราอยากให้เป็นรูปกลมเราก็ปั้นเป็นรูปกลมถ้าเราอยากให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมเราก็ปั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมแต่ถ้าเราไม่กดแน่นๆนะคะมันก็จะร่วนหลุดออกจากกันโอ้สวยจังเลย
แน่
สามเหลี่ยมเหรอ
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผมให้มันนะคะใส่อะไรคะเนี่ย
แล้วเราก็
สาหร่าย
สาหร่ายภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโนรินะโนริใส่โนริ
โนโน โนริจากิ
แอบโนริยากิแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย
ว้า
นะ
ว ไหนใครรู้มั่งตอนนี้มีช่วงคำถาม
ว้าว
คำถามคำถามแรก
นะคะใครทำ
ผมอยากจะกินแล้วผมอยากจะทำด้วย
ผู้ที่ตอบคำถามจะได้ออกมาปั้นข้าวปั้น
เดี๋ยวใครทำจะไม่ให้ทาน
เออใช่
สาธิตให้เพื่อนๆดู
ใช่ใครอยากปั้นมั้ง โอ้
โอ้
เออนะคะครูคงรู้ว่าทุกคนอยากปั้นนะคะแต่ว่า
อ่ะเอามือลงค่ะ
จะมีสองคนในที่นี้เท่านั้นนะคะที่จะมีโอกาสออกมาปั้นถ้าตอบคำถามถูกเนาะ
ตอบคำถามได้
ใช่คำถามแรก
อ่ะเอามือลง เอามือลงค่ะ นั่งลงไปก่อนค่ะ
คำว่าภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าอร่อยเรียกว่าอะไรยกมือขึ้น
นั่งลงไปค่ะ
อร่อย
ไหนใครรู้มั่ง
ไม่ใช่ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
หนึ่ง
อะไรเอ่ย มีขายตามท้องตลาดด้วยน้ำอร่อยอร่อย
สอง อ่าที่ดัง
โอชิ
เหลือง
โอชิ
อ่า
ทำไมยกมือไม่ได้ยกมือ
โอชิ
โอชิก็ยังไม่ใช่ต้องโอโออะไร
โอชิโอชิ